สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม SODNAMCHAI ใน SODNAMCHAI ZOO STORY เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าเมื่อดอส เจอกับ น้องเดซี่ครั้งแรกนะครับ เป็นลิงมาโมเสสตัวเล็กตัวใหม่ของผมนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เอามานี่มา นี่มา นี่เราพาไปหาน้องปะ วันนี้นะครับมีสมาชิกใหม่มานะครับ เป็นน้องสาว นะครับของดอสนะครับ คุณดอสอยู่ในนี้คุณดอสอยู่นู่น นะครับมาดูกันว่าปฏิกิริยาของการเห็นน้องจะเป็นไงมาแล้วครับทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็วมาดูน้องเร็ว นะครับวันนี้ มาดูว่าการเจอกันครั้งแรกของ ดอสกับน้องสาว จะเป็นยังไงนะครับ ดอสมาดูน้องเร็ว นี่ตัวเล็กนะครับนี่ผู้หญิงครับ เด็กๆดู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  ดูน้องเร็วดูน้องเร็ว ไงบ้าง ไง โอ้ยใหญ่ๆเลยทุกคน ไม่กัดแฮะ เลียเหรอให้น้องเกาะหน่อยได้ไหม น้องเกาะหน่อย น้องเกาะหน่อย โอ้ my god ยอมให้น้องเกาะด้วยทุกคน ยอมให้น้องเกาะ เบาๆนะดอน เบาๆ ไม่ชินทุกคนไม่ชินแต่ไม่ทำอะไรน้องนะครับทำเบาๆนะครับทำเบามากทุกคน อุ้ยเบามาก ดอสดูอ่อนโยน เอาไปดูดจูแล้วจ้า ยอมให้น้องเล่นนะครับ เกาะแน่นเลยทุกคน ดอทงงครับ สัญชาตญาณความเป็นพ่อมีหรือเปล่าหรือว่าจะ ฉึกๆเขาหรือเปล่า กลัวร่วงจังเลย กลัวร่วงมากเลยตอนนี้ ดอทเป็นไงบ้าง ดอทเป็นพ่อคนแล้วเหรอ <laughs> แต่ทำน้องเบานะครับถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ไม่ได้เบาแบบนี้นะครับ เพิ่งเห็นดอทอ่อนโยนนะทุกคน เห็นดอทอ่อนโยนนะครับ โอ้ดมดมดม โอ้เบากว่าน้อง โอ้ตายแล้วพระคุณ พี่ยอดขมองอิ่ม แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันมาเกาะนะครับ เขาคงจะยังไม่มีสัญชาตญาณนี้นะครับ ดึง แต่ดึงเบานะทุกคนทำเบามาก ทำเบามากทุกคน อ๋อเป็นไงบ้างดอท เป็นไงบ้าง มันเป็นไงดอท เป็นไง ถามความรู้สึกหน่อย เป็นไง เล็กนอนอยู่ข้างล่าง เบาๆอ่อนโยนนะครับดอทอ่อนโยนไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ แต่ตอนนี้ยังปรับตัวอยู่ว่าไม่เคยมีใครเกาะนะครับ <laughs> งงเหรอดอท งงเหรอ งงเหรอ เดี๋ยวว่าผมเอากิ่งนี้ออกดีกว่ามันเยอะไปนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผ่านไปนานสองนานแล้วเขายังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ อะไรทำไมมาเกาะฉัน อะไรทำไมมาเกาะฉันเนี่ย เบาๆกับน้องนะดอท ดอทอ่อนโยนเลย นะครับ เลี้ยงน้องเหรอลูก ทำอะไร งงนะครับ นมเลอะปากเหรอครับ นมเลอะปากเหรอครับมานี่มามานี่มามานี่แล้ว มาแล้วมา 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 มานี่มาแล้ว มาแล้วมา มาแล้ว มานี่มา เก่งจังเลย เดี๋ยวพ่อนะเดี๋ยวพ่อฝากข้างนอกนะ เองดู มาแล้วมา ตัวเล็กมากินตัวใหญ่กินครับ อ้าวหกใส่ที่นอนพ่อหรือเปล่า มาตัวเล็กมา ดูความดื้อของตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก จะเสร็จที่นอนพ่อหมดแล้ว ตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วจะเช็ดก่อนเช็ดก่อน ไปโน่นแล้ว ตัวเล็กไปไหนแล้ว กินนมไหมคะกินนมไหมคะ กินนมไหมคะ เดี๋ยว เช็คกัน อุ้ย ข้ามน้องเลย ตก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 มามามา มามา วิ่งป้อนนะครับ สาวน้อยของพ่อฮะเนี่ย มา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  มามา มามา ก็ร้องอยากกินนมแล้วพอนมให้ก็ไม่กิน ตอนนี้กำลังสนใจน้องหมาอยู่นะครับโอ้โห มามา อ่ะ ตัวเล็กตัวเล็ก ที่นอนนี่เป็นที่นอนไว้เล่นกับสัตว์นะครับ ไม่ได้นอนตรงนี้แล้วนะครับแยกไปนอนห้องเล็กนะเวลากลางคืนไม่งั้น มั่วซั่วไปหมดนะครับ ไม่ได้นอนดีนะครับโดนล้วงปากโดนทันตแพทย์นะครับล้วง ปากทั้งคืนนะครับทันตแพทย์ดอสนะครับ <laughs> นี่นะ นี่ทันตแพทย์เดซี่กำลัง ฝึกเป็นผู้ช่วยอยู่ผู้ช่วยล้วงจมูกนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางหูตาคอจมูกนะครับ นี่นะครับความวุ่นวายแต่ละวัน อันนี้มาป้อนนมให้ดูแต่กินไปนิดเดียวครับเล่นนะครับเล่น นะครับทุกคน ตอนนี้เริ่มให้อยู่ด้วยกันแล้วครับเขาจะได้ปรับ แล้วก็เรียนรู้การใช้ชีวิตจากดอสนะครับ ยังไงเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแหละครับทุกคนจริงๆแล้วเด็กกับผู้ใหญ่ก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับแต่ว่า ทำไมอ่ะยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะครับ จบปล่อยเลย เป็นไงเป็นกัน สรุปก็รักกันดีครับทุกคนไม่ทะเลาะกัน นะครับ จริงๆห้องนี้แต่ก่อนเป็นห้องนอนนะครับตอนนี้โละแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นห้องเล่นนะครับ <laughs> นี่ เราจะแยกโซนกัน ลิงจะอยู่ข้างบนนะครับหมาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวเล็กตัวเล็กเดซี่เดซี่ come on โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกับเสียงของดอสร้องลูกร้อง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 ดังๆอีกครั้งอีกทีนึง โอเคบ๊ายบายครับ ตัวเล็กมาเดซี่อุ้ยมาเร็วมากเลย มาเร็วมากเลยตั้งหลักไม่ทันเลยใจเย็นเย็น อุ้ยจะตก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  คนใจเย็นนะ คนใจเย็น คนใจเย็น เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน ดอส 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 เบาๆครับพี่ดอสครับ เดซี่ เดซี่ ดอส ดอส รักน้องหรือเปล่าครับรักน้องไหม รักน้องไหม <laughs> ไม่ทัน กล้องถอยไม่ทัน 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 นอตไหม ดอส ดอส เดซี่ เดซี่ ตัวเล็ก ได้เวลาป้อนนมแล้ว หิวหรือยังครับ ดื้อจังเลยเริ่มดื้อแล้วนะครับทุกคน ที่นอนนี้ก็กลายเป็นของสัตว์ไปแล้ว ผมก็ไปนอนห้องเล็กนะครับ ตัวกินก่อนเล็กเป็นไงไม่ครับ ว่าไงมามา มา เริ่มกินหญ้าแล้วเริ่มห่วงเล่น นะครับ เริ่มเล่นมากกว่ากินแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูด้วยดูด้วยนี่ป้อนนมอยู่ ฮัลโหล คุณ <laughs> ดูดิมันผลักมือออกเลยทุกคน อันนี้จะเล่นกับหมานะครับจะเล่นกับหมา เดซี่เดซี่น้องดอทกินอีก น้องดอทนี่ของน้องเดซี่ มามัมลูก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้เดซี่ดื้อแล้วนะครับทุกคน เดซี่ดื้อแล้วเดซี่กินนิดนึงไปแล้วครับ เดซี่ ไปแล้ว เดซี่ครับเอา อะไรอะดอทอ้วนเป็นหมูแล้วเนี่ยเดซี่เดซี่ทุกคนดูสิครับ ฉี่ใส่ที่นอนผมด้วย มา อ้าวดอทกินอีกน้องยังไม่กินเลยครับลูก เดซี่ เดซี่ ดูนะครับท่านผู้ชม พอเริ่มออกมาจากกรงก็เริ่มดื้อมากกว่ากินนะครับเล่นมากกว่ากินแล้วนะครับตอนนี้ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่า ช่วงเวลาที่เป็นช่วงดื้อเนี่ยมันยากมากเลยนะครับ กว่าจะถึงตอนนี้นะครับ เดซี่มามัมหน่อยครับ <laughs> ดอสนี่ดอสกินจะหมดหลอดแล้วเนี่ยพ่อไม่อยากไปชงใหม่แล้ว ดอสน้องยังไม่กินเลย ตอนนี้เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับเพื่อนแล้วนะครับน้องเดซี่ครับ ดอสครับให้เดซี่กินก่อนนะ เดซี่ เดซี่ตอนนี้อันนี้ยกเลิกแล้วนะครับที่นอนตัวนี้ยกเลิก กลายเป็นของสัตว์แล้วนะครับ ผมไปนอนห้องเล็กแล้วนะครับเพราะว่าสัตว์เยอะเกิน เดซี่ไม่กินเลยอ่ะ ทำไมเดซี่ไม่กินอ่ะครับเดซี่คะเดซี่คะ เดซี่คะกินหน่อยค่ะ มาหม่ำนะครับที่รัก มาหม่ำครับลูก โอ้ กินแล้ว เดซี่ บอกกินคือบอกกิน อีหยังวะบอนซ่านมเลย กินนะลูกดอสนี่มันหมดแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวเนี่ยให้น้องเถอะนะ เดซี่ โหดื้อมากทุกคน นี่ยังไม่2 เดือนดีนะครับ แต่ดื้อขนาดนี้คิดดู นะครับมีไอดอลมีดอสเป็นไอดอลไม่ต้องห่วงเรื่องดื้อนะครับการันตีนะครับ เชื่อง 100% ดื้อ100 1000% ดีกว่า <laughs> โอ้ยตายแล้ว นี่ดื้อแต่เด็กเลยเหรอลูกจะไหวไหมเนี่ยพ่อเนี่ย เดซี่มัมก่อน ไม่ยอมกินเดซี่ครับขอร้องนะครับขอร้องอ้าวมามัมดูซิชิมดูซิว่ามันอะไร โอ้ยกินแล้วโอ้ย แม่ทูนหัวของบ่าว ทูนหัวของบ่าวกินแล้วเหรอลูก ทูนหัว กินตรงนี้ กินตรงนี้ครับนี่นี่ นี่ลูกอ่ะ ทูนหัว เล็กเดซี่ครับ อ่ะมา เฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดซี่
เดซี่ทำไม <laughs> เอามา ขอร้องแล้วนะลูกกินนมนิดนึงนะ คน ผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ น้องดอนเริ่มสอนน้องกินกล้วยนะครับ ซึ่งเด็กเกินไปที่จะกินนะครับแต่ก็ ทำไมได้อะ ก็คือมันก็คือสัญชาตญาณนะครับพี่ฝึกน้องมันก็เหมือนแม่ฝึกลูกครับ ตอนนี้กินแล้วแต่เขาก็อึดีนะครับกินดีขี้สวย นะครับแล้วก็
ดื้อนะครับแปลว่าแข็งแรงดี แค่นั้นแหละครับความสุขของคนเลี้ยงสัตว์ ทุกคนน้องไม่ยอมกินเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไป บังคับขืนใจให้กินก่อนนะครับดูนะครับความดื้อของลิงนะครับ
นี่ขนาดลูกลิงยังไม่ถึง2 เดือนทุกคน ปวดหัวมาก ปวดหัวจริงๆ ไปแล้วไปแล้วไป ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ รักนะจุ๊บๆทุกคนกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ลิง เดซี่ ดอส เดซี่ ดอส เดซี่ เดซี่ เดซี่ครับ เดซี่มา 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 เดซี่ ดอส ดอสนี่ชอบเล่นทิชชู่มากนะครับทุกคน บางครั้งถ้าเราจับออกไม่ทันเขาจะเคี้ยวเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ทิ้งนะครับไม่กินนะครับสังเกตแล้วว่าไม่กินแต่ ชอบเคี้ยวครับไม่รู้จะทำยังไงดีแก้ไม่หาย ซ่อนแล้วซ่อนอีกนะครับซ่อนไว้ในลิ้นชักนะครับถ้าไปเจอก็ต้องเคี้ยวไม่รู้เป็นอะไร เดซี่ ตอนนี้เขาพยายามจะ เล่นกับหมานะครับ เดซี่ครับ เดซี่ ทุกคนดู นะครับ นี่ยังไม่2 เดือนดีนะครับ ดูว่าดื้อขนาดไหน อันนี้เรื่องดื้อไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อันนี้ number one แต่ถ้าอยากให้หายต้องนวดครับนวด น้องอยู่นวด อยากเล่นกับหมา massage สบายมาก ชอบมากเลยนะครับชอบนวดมากน้องดอน เหมือนพ่อไม่มีผิดเลย นะฮะ ถ้านวดนี่คือไม่ไปไหนเลย โอ้แผลละ เดี๋ยวพ่อจะพาไปโพไซดอนนะวันหลังนะ รอโควิดหายก่อนนะลูก
ไม่ได้ เนี่ย ต้องเตือนครับดื้อนะครับตัวเล็กก็ดื้อ บางทีดอทก็เล่นรุนแรงไปนะครับ เบาๆครับ แต่มันก็ต้องให้เขาเรียนรู้ไปครับทุกคน เมื่อสักวันหนึ่งเขาต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดื้อนะครับทุกคน <laughs> ตัวเล็กก็ดื้อครับ ใครสนใจนะครับอยากได้ลิงอยากได้นกนะครับทุกคนนะครับ ไม่มีประสบการณ์ในการเลือกซื้อนะครับ ทักหาผมได้นะครับที่เพจสดซูนะครับ SOD วรรค ZZOO นะครับสดซูนะครับทุกคนนะครับแล้วก็มาคุยกันได้นะครับอยากได้อะไรนะครับ ผมไม่ได้เอากำไรอะไรมากมายหรอกครับทุกคนเพราะผมติดต่อจากฟาร์มโดยตรงครับผมเชื่อว่าให้ราคาที่ถูก กว่า ท้องตลาดในสัตว์เกรดเดียวกันนะครับ เพราะผมอยากมีเพื่อนเลี้ยงครับทุกคนครับสนใจอะไรนะครับทักมาได้ผมมีเพื่อนๆที่ทำฟาร์มเยอะแยะครับทุกคนผมขอเขาในราคาพิเศษให้เพื่อนๆได้นะครับฉะนั้นแล้วสนใจอะไรทักมาเลยนะครับเพจสดซูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ